โอ้ดอกนี้
สวัสดีค่ะอยู่กับสมร
ใหญ่มาก
ชาแนลนะคะวันนี้ก็จะไปดูใครส่งของมาให้เสือพาไปนะคะวันนี้
สวยมากเลย
จะมาดูเสือพาไปนะคะ
สาวๆทำอะไร
โอ้ยสาปู
องุ่นอะไรสวยจังอ่ะ
ปลาไทยบ้าน
เฮ้ยองุ่นอะไรอ่ะนอกไม่ใช่องุ่นไทย
องุ่นนอกเหรอ
องุ่นองุ่นไชน่า
อืมนะคะเสือพาไปจะแกะของขวัญ
พัสดุ ใครส่งมาให้เรา
โอ้
ขนาดตัวเองก็ยังไม่รู้ตัวเองเลย
โอ้โห
เราเห็นกล่องเราเลยรู้ตอนแรกเราไม่ได้สนใจ
โอ้โห
มาดูกล่องของขวัญเสือพาไปนะคะ
ตอนแรก
เอฟ ซี
เราหลับอยู่ไงเออเราหลับอยู่ทีนี้เราก็เลยไม่ได้สนใจพัสดุ เขาโทรมาตั้งสามรอบเพื่อให้รับของนี่แหละเราก็ไม่ได้สนใจเนาะ ทีนี้พอเราตื่นมาป้าคำไซก็บอกว่าอ้าวเจ้าหายไปไหนมา
อืม
พัสดุส่งมา อืมก็เลยบอกว่าหลับอยู่
มาหามุมก่อน เออมุมสว่าง
อืมทีนี้ ก็เลยดูที่กล่องอ๋อนี่ไง J I N
คือ
T A R A
คือ
จินตรา แบรนด์
โอ้นึกว่าแต่แตงโม
เอาไหนที่แกะละเอาอะไรมาแกะอ่ะอ่าเอาเอาของมีคมมาให้ค่อยแกะหน่อย
อ๋อ ลุ้นลุ้นกันข้างในมันคืออะไร
มาลุ้นนะฮะคุณผู้ชมว่าข้างในคืออะไรนะครับผม
เอ อ
พี่แหม่มจินตหราส่งมาให้นะคะ
ถ่าย TikTok ให้หน่อย
เขาบอกว่าฝากส่งถึงทำไมมันเบาแท้
เอฟซี
ก็ยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร
ทำไมกล่องมันเบาแท้ เอฟ ซี
เยอะ
มีอะไรหรือเปล่า
ถ่าย TikTok ให้หน่อย
มือไม่มีมือเอาออก
นี่ อ้าว
เดี๋ยวตอนตอนแกะเราก็แหลกหน่อยเพราะว่ามันของมีคมนะฮะเผื่อ เอไอเขาจะไม่ชอบ
เออเออ ใช่อ่ะใส่คนก็แล้วกัน
มาลุ้นกันนะฮะว่าคืออะไรนะครับผม
อืม
ว่าเช็ดโต๊ะ
เฮ้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เขา
เฮ้ย
ตื่นเต้น
เฮ้ยเฮ้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขานัดรวมตัวกันนะฮะ ไปเจอกันที่กรุงเทพเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่เพิ่นว่าพี่เสือก็ อ่าคุณแม่ไม่สบายเนาะไปไปบ้านที่สุรินทร์ก็เลยไม่ได้ไปร่วมนะฮะ
ผ้าพันคอ
ไม่ได้ไปร่วมงานนะครับผมนะครับ นี่นะฮะมีการ์ดอวยพรให้ด้วยนะครับผม
โอ้คุณแหม่มจินตหรา
นะเขียนว่ายังคิดถึงกันนะคะนะฮะพี่แหม่มจินตรานะฮะนี่
อื
นี่
ม
นะฮะ ก็เดี๋ยวก่อนแกะของขวัญหรือว่าของฝากเนี่ย
อืม อุ้ยจากดาราด้วย
นะครับ
พี่เสือไปทำอะไรกับพี่จินตรา
โอ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า
้ พี่แหม่มจินตราสุขพัฒน์ดารานักแสดง
พี่เสือก็คือ หนึ่งใน เอฟ ซี ของจินตราสุขพัฒน์นะฮะ
อืม
มาตั้งแต่สมัย แรกๆตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ
เออเออ
ตั้งแต่สมัยเขียนจดหมายไปหาพี่แหม่มจินตราน่ะ
โอ้ดูนะนี่ของจริงฮะพี่น้องนี่
เป็น เอฟ ซีเป็นแฟนคลับรุ่นแรกๆนะฮะตอนนี้ก็โอ้กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ แกส่งอะไรมาให้เนาะ
เกือบสี่สิบปีแล้วเป็นแฟนคลับเกือบสี่สิบปีแล้วนะฮะ
อืม อุ้ย
โอ้
ฮะ
เออ
ตุ๊กตาเสือ
เสือพาไป
ตา
พี่แหม่มจินตลาส่งของมา
ตัวอะไรตัวหมีใช่ไหม
เสือเสือเสือ
ให้
ตุ๊กตาหมีน้อย
ว้าว ตุ๊กตาหมี
ข้าว
ฮะ
ไปงานเสร็จเลย
<laughs> ตุ๊กตาหมีน้อยนะ
ตุ๊กตาหมี
โอ
ครับคุณผู้ชมนะครั้บ
ยดูดูดู
โอ้ยสีน้ำตาลนะฮะ
โอ้ยตาย
สีผิวเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห สวยสวยสวย
จินตลา
อันนี้พอแล้วนะดิ เอออันนี้
สีผิวเลยนะครับนี่นะฮะตุ๊กตาหมีน้อยนะขอบคุณพี่แหม่มมากเลยนะครับสำหรับของฝาก
เอออันนี้สองแล้ว เออ โอ้โหน่ารักมากเลย
นะครับ ก็เห็นเขาลงเฟซวันที่เขาไปรวมตัวกันใช่ไหมเขาก็มีงาน meeting ไปกินข้าวอะไรเงี้ยคือเขาจะจัดงาน
อืม อืม
meeting ทุกปีปีละครั้งนี่แหละ
อืม
อืมเขาเห็นเห็นเขาอวดตุ๊กตาลงโซเชียลคนละชิ้นสองชิ้นแล้วโอ้ยอยากได้เหมือนเขาจังเลยอะไรเงี้ย
อืม
ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะพร้อมก็
อืม
ถุงแล้วก็ การ์ดนะครับผม มีอะไรข้างในอีกไหมอ่ะ หนอไม่มีนะฮะ
ปีที่แล้วก็ส่งสบู่มาให้นะคะ ปีนี้ส่งตุ๊กตาหมีมาให้นะ
เอฟซีเสือด้วยนะคะ
เป็นเอฟ
คะ
ซี รุ่นแรก
พี่แหม่มจินตลานะคะ
เสือเป็น
ปีที่แล้วส่งมาให้เสือพาไปก็คือสบู่
แต่สมัยเป็นเด็กน้อยเด็กมัธยม
ยายก็ได้เอามาล้างหน้าอยู่นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
สบู่หอมมาก
ซีก็มีทั่วโลกเนาะ
เออ
ครับผม
อืมไปไปบ้าน เราล่ะ
พี่แหม่มจินตลานะคะนี่
เราล่ะ
พวกร้อนมากเลยคุณผู้ชมนะฮะ สงสัย
เข้า
สงสัยถ้าถ้าแอดมินน้อยมาเห็นก็ ของมินน้อยมินน้อยของ
ของหนู ของหนู ของหนู
อืม
ของมินน้อย อืมนะฮะ เรามาลุ้นกันว่าในคลิปหน้านะเมื่อมินน้อยมาเห็นนั้นจะนะออกอาการแบบไหนนะ
อืม เออเออ
รอลุ้นกันต่อนะครับ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวพาไปชมดอกไม้ต่อนะคุณผู้ชมนะฮะ
นี่นะเอฟ ซี เอาแรงลมแรงลม้แรง
โอ อันนี้มันลมร้อนหรือว่าลมหนาวดูนะครับ
เฮ้ย ทั้งวันเลยนะพี่น้อง
ลมแรงจังเลย
เต็มพื้นเลย
ลมแรงมาก
โอ้ดอก
แน่นๆ ถ้ามันแน่นมันจะลายมันจะเล็กมากเลยนะคะ ของเขาเล็กๆ เดี๋ยวยายจะเอาให้ดู ฝีมือยายกับฝีมือเขา อันไหนสวย เพราะว่าของเขาสวยอยู่แล้ว ฝีมือยายมันก็สู้เขาไม่ได้เนาะเราหัดทำอันนั้นเขาทำจน ชินมือแล้วนะคะ จะเลือกเส้นที่เล็กที่สุดนะคะ เพราะว่า ยายไม่ได้ทำเอ่อ ใหม่ สีเหลือง ทีนี้ก็สีดำ แล้วห้ามคว่ำหงายด้วยนะคะ เอฟ ซี มันจะมีคว่ำหงายด้วย ถ้ามันหงายท้องมันจะไม่สวยนะคะ อันนี้ต้องกดลงนะคะ กดลงเพื่อให้ให้เขาอ้าขึ้นอีกแบบหนึ่งนะคะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวไปส่งอายไงเพิ่น แม่นบอก
อืม
ส่งกับส่งกับข้าวให้พี่ชาย
เฮ็ดกับเขาวให้ มาสั่นบ่มีผู้เฮ็ดให้กิน
ดีแล้ว ดูแลกันไป
อืม
ถ้าเราไม่ดูแลใครจะดูแลเนาะ
อืม
แกเดินได้ไหม
ย่างมาฮอดนี้มาฮอดเรือนได้ใส่ไม้เท้า
อ๋อมามาถึงนี่ได้ ก็ดีนะเดินได้อยู่ ก็โชคดีเนาะ แกยังเดินได้นะคะ
อืม ไปไกลบ่ได้
เอาใหม่เด้อ
มันหวานสิไปอยากไปนอนโรงพยาบาลบ่ติ
มีพี่ชาย ผู้ใดไปนอนโรงพยาบาล
ก็
ฮะ
โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นอยากไปนอนโรงพยาบาล
ไปนอนเฮ็ดหยัง ไปนอนในเรื่องอีหยัง
อยาก
อย่าไปนอนขนาดนั้นเลยบอก โอ้ย นางพานกับสิเป็นลมพะแห้งโรงพยาบาล
อืม
อย่าไปหาไก่มันเด้อ
จังได้จังเข้าบ่ได้
ฮะ
เพจอีหยังข้อยจังเข้าหาเจ้าบ่ได้
มานี้ โตช่อง YouTube ใส่ช่อง YouTube โตเออ
ก็ YouTube บ่อ๋อจ้ะ
YouTube โตสิเขา Facebook บ่ได้ช่อง YouTube อย่างเดียว
อืม
โตต้องเข้าไปใน YouTube
อืม
โตสิเข้าไปเบิ่งต้องเข้าไปเบิ่งใน YouTube สวัสดีค่ะคุณนีนะคะขอบคุณค่ะนะคะ ยายกำลังหัดทำค่ะ บ้านเพื่อนยายเองค่ะ ยายเดินมาใกล้ๆนี่บ้านยายอยู่ข้างหลังนี่ เดินมาไม่กี่ก้าว เจอกันทุกเช้าทุกเย็นแหละกับคนเพื่อนยาย เมื่อกี้ยายถ่ายเพื่อนแล้วแต่ยังไม่ได้ลงคลิป เขาทำกับข้าวไปส่งพี่ชายรุ่นเดียวกันกับยายเลยเข้าไปดูในคลิปเอานะคะ เดี๋ยว เพราะว่ายายถ่ายคลิปแต่ยายยังไม่ได้ลง เพื่อนยายน่ะอันอันคนเมื่อกี้น้องสาวเพื่อน สวัสดีค่ะ โอ้ยจะเป็นห้องไห้อยากไปโรงพยาบาลเนอกบัดที่นี่ คิดจังไดว่าอยากไปโรงพยาบาล สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาอ่ายายแย่มีมีคนเบิ่งจากหลอยคนแน่นอน
อันนี้
มีคนดูกี่คน
จากใบเห็นเห็นเจ็ด เห็นสิบสาม
อ๋อแสดงว่ามีแค่นั้น เขาออกไปหมดแล้ว ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์นะคะ ค่ะ
บ่บ่แม่นสาว
เพิ่นเขามาเบิ่งยาย
พี่ยายพี่
เพิ่นเขามาเบิ่งยาย
ยาย สมอนพี่
เพิ่นเขามาเบิ่งช่องยายพี่ โอ้สวยสวย โอ้เฮ็ดไปเฮ็ดมากก็เฮ็ดเป็นเนาะพี่น้อง <laughs> มันไม่เบื่อมันไม่มันไม่เกินความสามารถของคนเรานะคะ ใช่ไหมเยอะแยะ
อืม
มันไม่เกินความสามารถของเราหรอก เพราะว่าของพวกนี้เขาเกิดที่หลังเราเขาไม่ได้เกิดก่อนเรา
แม่น
เธอฉันเฮ็ดเป็นแล้ว เพื่อนยายมาแล้วนะ
มันจะได้อย่างหยังเนาะ
ฮะ ฉันทำเป็นแล้ว
บ่ได้ยากอีหยังจักหน่อย
อ๋อฉันไม่เคยทำเนาะเธอทำทุกวัน
กะไผสิเคยเฮ็ดไผก็จะเคยเฮ็ด ก็พวกจะมาเฮ็ดคือกันนั่นตัว
มาเข้ากล้อง